ถึงเวลาปั่นจักรยานตามสเต็ปนะคะ แต่ว่าสัปดาห์นี้คุณสามีบอกว่ายกอานขึ้นสูงหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวฉันจะปวดขาอีกนะจ๊ะ แต่ดูสิจ๊ะนี่คือฉันเขย่งเลยนะคะทุกคน นางบอกว่าให้สูงขึ้นอีก สูงกว่านี้คือกูลอยปั่นจักรยานแล้วจ้ะ แต่ก็อย่างว่าเนาะตามสไตล์ฝรั่ง วันนี้นะคะนุ้ยจะพาทุกคนเนี่ยขึ้นไปดูวิวบนเมืองสูงๆค่ะ และก็ชมดอกอัลมอนด์บานนะคะบรรยากาศวันนี้ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่จ้ะเมฆนี่หนาเชียว แต่คนก็ออกมาเดินเล่นเยอะมาก จนฉันตกใจว่านี่มันอะไรเกิดอะไรขึ้น สืบไปสืบมาก็คือว่าอ้าวสรุปว่างาน Mandelblütenfest ที่ Gimmeldingen เริ่มแล้วจ้า มันก็คืองานดอกอัลมอนด์บานนั่นเองจ้า นุ้ยกับสามีนี่นะคะ ก็กลับจักรยานแทบไม่ทันค่ะ เลยต้องไปหาข้าวกินในป่าตามเคยจ้า นี่ก็ป่านั่นก็ป่ากลับมากินข้าวในป่าหลีกหนีผู้คนจ้า
เพราะว่าเป็นคนในพื้นที่นะคะทุกคนก็เลยรู้ว่าตรงไหนมีร้านอาหารข้างนอกแล้วนะคะ โอ้โห คน780,000จ้ะ คนมาดูดอก อัลมอนด์ ดอกอัลมอนด์บานชัดสีนี่เฮีย เฮียนี่ไร
ปั่นจักรยานเข้ามาในป่าไม่ถึง 1 กิโลนะคะ เราก็มาถึงร้านอาหารแล้วจ้า ดูสิจ้าขนาดว่าคนไม่เยอะนะ รถก็ยังเต็มเลย
วันนี้โชคดีกว่าสัปดาห์ที่แล้วเราออกบ้านเช้าหน่อย แต่ว่า ในเมืองนะคะ ทุกคนมาดูดอกอัลมอนด์บาน โอ้โห คน700,000กว่าจ้ะ ฉันก็จะนั่งกินข้าวก่อน ก่อนที่ฉันจะเข้าไปชมดอกอัลมอนด์ ก็มาหาเมนูกินจ้ะ คุณพี่เบดีนุ่งเล่าให้ฟังนะคะว่า เมื่อวานนี้ด้วยความที่แบบว่าเมื่อวานนี้อากาศมันจะดีกว่านี้ใช่ปะก็มีนักท่องเที่ยวอ่ะที่มาดูดอกอัลมอนด์บานนะ ขึ้นมากินข้าวร้านนาง มากกว่า600ที่นางแบบ มือเป็นพลวัน <laughs> แต่ร้านอาหารนางก็ มีลูกค้าเยอะอยู่แล้วจ้ะนี่จ้ะในป่าจ้ะ กินข้าวในป่า <laughs> สูดอากาศบริสุทธิ์เอาออกซิเจน เข้าร่างกาย เดี๋ยวจะพาลงไปดูนะคะว่าดอกอัลมอนด์บานเนี่ยคนเยอะขนาดไหน เห็นแล้วแหละว่าตอนขามา โอ้โห 1,800,000 700,000 ล้านคนหมื่นแสนล้านคนจริงๆ ไม่รู้จะ เอาคำพูดไหนมาพูดดีนะ ข้างบนเนี่ยนะ บนหลังคาเนี่ยนะ เห็นปะ น่าจะเป็นบ้านเนาะ น่าจะเป็นบ้านนี่ บางที่นะที่อยู่ในป่าลึกๆอ่ะไอ้นี่อยู่ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ นี่อยู่ห่างจากตัวหมู่บ้านแค่ไม่กี่กิโล บางที่ที่อยู่ในป่าลึกๆอ่ะเขาจะมีที่ให้แบบว่านอนค้างคืนด้วย คนที่รักการเดินป่าจริงๆเขาก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะ แล้วเป็นอย่างนี้ทั่วยุโรปนะ การเข้ามากินข้าวในป่าเนี่ยเขาจะเป็นทั่วยุโรป อย่างเช่นสวิตเซอร์แลนด์ก็มี แล้วไปแบบนี้แบบว่า มันได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติอะบางครั้งไปเช้าเย็นกลับอะไรเงี้ยมันก็เห็นอะไรได้ไม่ค่อยเยอะใช่ปะแต่ถ้าแบบว่าตั้งใจแบบไปค้างคืนไปเดินป่า2 วันคืน3 คืนอะไรเงี้ย ก็เหมือนที่เมืองไทยอะแต่เมืองไทยต้องไปกับผู้เชี่ยวชาญเพราะว่าป่าที่เมืองไทยมันน่ากลัว ป่าที่นี่ไม่ค่อยน่ากลัวค่ะ ทุกที่มีถนนจ้ะแล้วก็มีคลื่นโทรศัพท์ <laughs>
นี่คือหน้าตาอาหารของฉันนะจ๊ะ ส่วนของสามีฉันนะจ๊ะผู้ไม่เคยกินอะไรจ้ะไปแค่นั้นจ้ะ
ปกติแล้วนะคะ อาหารท้องถิ่นเนี่ยจะมากับขนมปัง แต่ครั้งนี้มากับนี่จ้า มันบดจ้า อร่อย แล้วอาหารก็มาเร็วด้วย กินกันนะจ๊ะทุกคน นี่ เมื่อกี้คุณป้าบอกว่าเนี่ย ไส้กรอกอันเนี้ย มาจากเนื้อหมูป่า ไม่รู้หมูป่าจริงหมูป่าปลอม รสชาติทั่วไปจ้ะ <laughs> แต่เขาบอกว่าเป็นเนื้อหมูป่าจ้ะ อาหารป่า
หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วนะคะ เราก็กลับเข้าไปในหมู่บ้านค่ะ เพื่อที่จะไปชมดอกอัลมอนด์นะคะ แล้วก็หมู่บ้านนี้ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่สวยอีกหมู่บ้านหนึ่งแต่พอฉันเห็นผู้คนแล้วนะจ๊ะฉันก็ ถอดใจจ้ะฉันบอกกับสามีว่ากลับกันเถอะค่ะ จริงๆก็อยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศนะคะ ที่นี่คือเขาจะเต็มไปด้วยดอกอัลมอนด์แล้วก็บ้านโบราณ แล้วก็เขาก็จะนั่งดื่มไวน์ถือไวน์ดื่มกัน แล้วก็ชื่นชมความงามนะคะ แต่ว่าวันนี้ เกินความสามารถค่ะ
ตรงนี้เนี่ยนะคะคือยากมากที่จะให้ทุกคนเห็นวิวทุกอย่าง เพราะว่า จูงจักรยานไปด้วย ถ่ายวิดีโอไปด้วย มันยากมากเลยค่ะ แต่รู้แต่ว่าคนเยอะมาก แล้วหมู่บ้านนี้นะเขาปลูกต้นอัลมอนด์เยอะมากจนเป็น signature แล้วก็ตลกมากเลยที่นักท่องเที่ยวมาแค่ถนนเส้นเล็กๆเส้นนี้นะ เป็นแสนจะอยู่
เสียดายนะคะ มีดอกอัลมอนด์สวยๆเยอะเลย แต่ว่านุ้ยไม่สามารถถ่ายรูปมาฝากเพื่อนๆได้ เพราะว่าคนเยอะเหลือเกิน เอาไว้โอกาสหน้าแล้วกันเนาะ อย่างหนึ่งนะคะที่คนในหมู่บ้านนี้ไม่ค่อยชอบในช่วงเทศกาลที่ดอกอัลมอนด์บานนะคะ ก็คือว่านักท่องเที่ยวเยอะเกินค่ะ พอนักท่องเที่ยวเยอะเกินเนี่ยนะคะ มันทำให้หมู่บ้านเขานะคะ มีความวุ่นวาย มีความไม่เป็นส่วนตัว จริงๆเขาก็ชอบนะคะที่มีนักท่องเที่ยวแต่คิดดูสิคะว่านักท่องเที่ยวมันเยอะเกิน นี่เห็นไหมคะข้างล่างเนี่ยถนนเส้นนี้ยาวกว่า 3 กิโลเมตรนะคะ แต่สังเกตดีๆค่ะข้างล่างคนเดินเต็มเลยค่ะ แล้วรถนะคะก็ไม่สามารถสัญจรได้ เพราะว่ามีทั้งจักรยานมีทั้งคน คนในหมู่บ้านกิมเมอร์ดิงเกนแห่งนี้ก็พยายามแบบไม่ค่อยโปรโมทนะคะ แต่ด้วยความที่หมู่บ้านแห่งนี้มีชื่อเสียงคนก็ยังแห่มาจ้ะแต่สำหรับใครที่อยากชมความงามของดอกอัลมอนด์ในหมู่บ้านกิมเมอร์ดิงเกนนะคะ ก็สามารถมาได้สัปดาห์หน้าอีก1สัปดาห์จ้า ส่วนฉันนะจ๊ะก็จะขอหลีกหนีความวุ่นวายจากผู้คนขึ้นไปชมวิวสวยๆข้างบนนั้นก่อนดีกว่าจ้าด้วยความเป็นคนที่อยู่ใกล้นะคะพรุ่งนี้มะรืนนี้นุ้ยจะปั่นจักรยานมาชมดอกอัลมอนด์บานก็ไม่เป็นไรจ้าดีกว่าชมวันนี้นะจ๊ะวันที่ผู้คนเบียดเสียดยัดเยียดฉันขอขึ้นมานั่งสงบสติดูวิวสวยๆข้างบนนี้สบายใจกว่าเยอะเลยจ้า